เป็นเวลากว่า 50 ปี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เริ่มดำเนินการจัดการเรียนการสอนจากโรงเรียนฝึกหัดครู สู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร คือสถาบันอุดมศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาท้องถิ่น พัฒนาความเป็นเลิศทางวิชาการ บนพื้นฐานการบริหารการจัดการตามหลักธรรมาภิบาล และคุณธรรม ร่วมชี้นำการพัฒนาท้องถิ่นและสังคม เป็นแหล่งเรียนรู้ และถ่ายทอดองค์ความรู้สู่สังคม เพื่อพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน โดยมีพันธกิจสำคัญในการพัฒนาบัณฑิต สร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาองค์ความรู้และถ่ายทอดสู่การพัฒนาท้องถิ่น ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม อนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม พัฒนาเครือข่ายการเรียนรู้ บริหารจัดการให้มีคุณภาพ ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เปิดสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ทั้งภาคปกติและภาคพิเศษ โดยประกอบด้วย 6 คณะ ดังนี้ คณะครุศาสตร์ ถือเป็นศูนย์กลางการผลิตและพัฒนาครู โดยนำเอาภูมิปัญญาของท้องถิ่นและวิชาการสากล มาประยุกต์ใช้ในการผลิตบัณฑิต เพื่อพัฒนาและผลิตครูที่ดี มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ให้มีลักษณะใฝ่รู้ สู้งาน มีจิตวิญญาณครู เป็นผู้นำในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในท้องถิ่น คณะครุศาสตร์ มีหลักสูตรที่เปิดสอนดังต่อไปนี้ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพลศึกษา หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาพิเศษและภาษาอังกฤษ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการประถมศึกษา หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาฟิสิกส์ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มีสาขาวิชาต่างๆ มากมายให้ได้เลือกเรียนตามความถนัด ประกอบด้วย สาขาวิชาภาษาจีน สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจ สาขาวิชาทัศนศิลป์ สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน สาขาวิชาดนตรี สาขาวิชานิติศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สาขาวิชารัฐศาสตร์ สาขาวิชาการท่องเที่ยว คณะวิทยาการจัดการ ดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่น ในการจัดการเรียนการสอน การจัดการการพัฒนาท้องถิ่น ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ โดยประกอบด้วย 8 สาขาวิชาดังนี้ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาบริหารการเงิน สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการตลาดและการจัดการโลจิสติกส์ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก คณะวิทยาการจัดการ มีการจัดการเรียนการสอนที่มีความหลากหลาย ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรม และโครงการที่ส่งเสริมให้นักศึกษาได้เรียนรู้นอกห้องเรียน และเกิดการบริการวิชาการแก่ท้องถิ่นและสังคม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีหลักสูตรที่ได้รับมาตรฐานจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ประกอบด้วย สาขาวิชาคณิตศาสตร์และสถิติ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และดิจิทัล สาขาวิชาเคมี สาขาวิชาฟิสิกส์ สาขาวิชาชีววิทยา สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งเน้นพัฒนากระบวนการเรียนการสอน การวิจัย และการบริการวิชาการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เท่าทันต่อยุคของการพัฒนา และเติบโตอย่างรวดเร็ว คณะเทคโนโลยีการเกษตร มีการจัดการเรียนการสอนแบบสหกิจศึกษา บูรณาการกับการทำงาน และระบบการเรียนแบบโมดูล ที่เหมาะสมกับความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในและต่างประเทศ หลักสูตรที่เปิดสอนมีทั้งหมด 6 สาขาวิชาดังต่อไปนี้ สาขาวิชาเทคนิคการสัตวแพทย์ สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สาขาวิชาบริหารธุรกิจการเกษตร คณะเทคโนโลยีการเกษตร มีความมุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิตให้เป็นคนดี มีรายได้ พร้อมพัฒนาตนสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคต คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านวิชาการ ด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรม วิศวกรรม ส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน มีการจัดการเรียนการสอนโดยแบ่งออกเป็น 3 สาขาวิชาดังนี้ สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกลและการผลิต ประกอบด้วย แขนงวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล แขนงวิชาเทคโนโลยีการผลิต สาขาวิชาเทคโนโลยีโยธา และเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม ประกอบด้วยแขนงวิชาเทคโนโลยีโยธา แขนงวิชาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ประกอบด้วยแขนงวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า และแขนงวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มีการพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาหลักสูตรที่เปิดสอนในปัจจุบันให้มีความหลากหลาย สอดรับกับตลาดแรงงาน และสถานการณ์ของสังคมที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ยังมุ่งเน้นในการพัฒนาเทคโนโลยี และสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี ภายใต้บรรยากาศที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อสร้างบัณฑิตให้เป็นคนดี มีจิตสาธารณะ และทักษะวิชาชีพ